ไปดูผลงานของน้องธนัช มรรคมนตรีกันบ้างค่ะ คว้าแชมป์พูลเก้าลูกประเทศไทยเป็นสมัยที่ สี่ แล้วค่ะ การแข่งขันการท่าเรือแห่งประเทศไทยสนุกเกอร์หกแดงพูลเก้าลูกชิงแชมป์ประเทศไทยจัดกันที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ ประเภทพูลเก้าลูกรอบชิงชนะเลิศ อำนวยพรโชติพงศ์หรือว่าโอระยอง อดีตนักกีฬาพูลทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์สามสมัย แล้วก็เป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วในรายการนี้ด้วยนะคะ พบกับธนัช มรรคมนตรีหรือว่าไปพัทยา อดีตนักกีฬาพูลทีมชาติไทย และแชมป์พูลประเทศไทย สาม สมัยค่ะ ใช้กฎกติกาใครถึง สิบเอ็ด แร็กก่อนคว้าแชมป์ทันที คู่นี้ต้องบอกว่าความสามารถใกล้เคียงกันค่ะ ไปเสมอกัน สิบต่อสิบ เกม ต้องไปตัดสินกันเกมสุดท้ายเลย ปรากฏว่าเป็นไปพัทยานะคะ หรือว่าธนัชเอาชนะไปอย่างหวุดหวิด สิบเอ็ดต่อสิบ เกม คว้าแชมป์สมัยที่ สี่ พร้อมกับรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท ส่วนรองแชมป์โอระยอง ก็รับเงินรางวัลปลอบใจไป สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ